ชาวเน็ตพื้นบ้านออกมาชี้แจงแล้วนะครับหลังคาของอาคารกระทรวงที่ดินของกัมพูชาที่คนไทยหลายคนมองแล้วบอกว่าม,มันคุ้นๆนะที่แท้มาจากรูปทรงของนครวัดครับ อยู่กับผมจะลดท้องนะครับเนี่ยฮะเป็นอาคารของกระทรวงที่ดินของกัมพูชานะครับที่หลายคนมองแล้วเนี่ย,ยรู้สึกว่ามันคุ้นคุ้นไหมโดยเฉพาะคนไทยนี่นะครับมันไปรไมาคล้ายคลึงกับอ,อ,อาคารพระที่นั่งจัก,กรีมหาปราสาทของไทยเราอย่างไรอย่างนั้นเลยนะเนี่ยอพอมาเปรียบเทียบชัดๆโดยเฉพาะส่วนที่เป็นหลังคาเป็นยอดหแหลมแบบนี้พอมาเปรียบเทียบแล้วมันแบบเหมือนกันมากคล้ายกันมากเลยครับ แล้วก็มีชาวเน็ตกัมพูชานะครับออกมาชี้แจงนะฮะที่คนไทยบอกว่าอาคารหลังนี้เนี่ยไปกอปปี้ไปเรียนแบบพระที่นั่งจัก,กรีมหาปราสาทของไทยมาจริงๆเราไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าอาคารทรงนี้แล้วก็หลังคาทรงนี้เนี่ยเป็นศิลปะดั้งเดิมของกัมพูชาครับไปได้รูปแบบนะครับแล้วก็ไปได้ไอเดียมาจากรูปทรงนะฮะของยอดปราสาทนครวัดนั่นเองครับนี่ทําแผ่นพังทําแบบมาให้ดูพร้อมเลยเนี่ยฮะส่วนว่าส่วนโค้งแบบนี้แล้วก็กลายมาเป็นยอดของอาคารกระสวงที่ดินของกัมพูชาอย่างที่เห็นนั่นเองครับคิดว่าไงฮะ งไงฟ้าก็ติดตามกดไลค์ like, กดแชร์กันด้วยนะครับ